พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้าน ผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิ ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอแถลงข่าวในส่วนของ Policy Watch ในเรื่อง นายกปัดตกร่างพรบถนนโดยไม่ให้เหตุผล ควรคิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง มิใช่เพียงปะผุปัญหาแล้วหากินกับโครงการไปวันๆเรื่องนี้นะครับท่านนายกนะครับได้ส่งหนังสือกลับมาที่ สภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยมีบัญชาไม่รับรองพูดง่ายๆคือปัดตกร่างพรบนี้ไปแต่ไม่ได้ให้เหตุผลนะครับเขียนเพียงแค่มีบัญชาไม่รับรองซึ่งไม่ได้ผิดนะครับตามรัฐธรรมนูญแต่มันไม่ชอบธรรมครับเพราะเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยการที่เรามีสสเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าไปนะฮะมีกระบวนการพิจารณาวาระหนึ่งวาระสองวาระสามมาแก้คำถูกผิดอยากขยายอำนาจอยากลดอำนาจอะไรต่างๆมันควรจะทำได้แต่นี่การปัดตกไปโดยไม่รับรองเนี่ยแปลว่าร่างพรบฉบับนี้จะไม่สามารถเข้าไปพิจารณาได้ซึ่งมันไม่ชอบธรรมนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยข้อเรียกร้องที่เรียบง่ายที่เราเรียกร้องก็คือเป็นอำนาจของท่านแต่ท่านปัดตกอย่างน้อยท่านต้องให้เหตุผลนะฮะแล้วเรื่องนี้ก็จริงๆก็ยื่นกันนะฮะเป็นหนึ่งในสี่สิบพรบเปลี่ยนประเทศที่พรรคก้าวไกลได้หาเสียงไว้แล้วเมื่อเปิดสภาใหม่ๆก็ยื่นเข้าไปนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ มีการเปิดรับฟังวันที่สิบแปดกันยาหกหกถึงยี่สิบพฤศจิกาหกหกอย่างไรก็ตามพอเสร็จสิ้นกระบวนการเนี่ยนายกก็เอาไปดองไว้ระยะหนึ่งนะครับพอดองไว้ระยะหนึ่งเสร็จก็ประกาศว่านายกไม่รับรองแบบนี้มันไม่ชอบธรรมครับขอเรียกร้องให้นายกออกมาชี้แจงเหตุผลนี่คือเรื่องใหญ่นะครับพรบถนนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเงินประมาณ สองแสน ล้านบาทต่อปีนะฮะแล้วก็เงิน สองแสน ล้านบาทต่อปีเนี่ยถือเป็นงบลงทุนก้อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทุกๆปีนะครับ เรามาดูกันครับพรบถนนคืออะไรทำไมถึงสำคัญนะฮะในสไลด์นี้นะครับก็เป็นหน้าที่ แสดงถึงหลักการและเหตุผลของร่างพรบฉบับนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยว สไลด์ชุดนี้นะครับรวมถึงร่างพรบในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโพสต์ลงไปในเว็บไซต์นะครับใน Facebook ของพรรคก้าวไกล เนื้อหาสาระก็จะเป็นการยกเลิกเจ็ดพรบที่เกี่ยวข้องกับถนนนะฮะแล้วก็ร่างใหม่ให้เหลือหนึ่งพรบมีอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาตรา ซึ่งการทำแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ไม่ใช่แค่การปะผุปัญหา แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องอะไรครับ เรื่องการจัดลำดับชั้นของถนนหรือศัพท์ทางวิชาการเขาเรียกว่า road hierarchy นะครับ แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในเรื่องของการจัดสรรอำนาจและงบประมาณระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่น ส่วนกลางของเราก็คือกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท ท้องถิ่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะซึ่งมีอยู่สองเลเวลหลักๆก็คือเลเวลอบจ.กับเลเวลเทศบาลหรืออบต.จะไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับที่ไม่ได้ปล่อยให้หาสร้างถนนไปแล้วให้เมืองมันโตแค่ร้อยเมตรสองข้างทางโตตามยถากรรมนะฮะแต่ต้องคิดเพื่อพัฒนาเมืองพัฒนาเชิงพื้นที่ นอกจากนั้นนะครับยังเป็นการเอากองทุนมอเตอร์เวย์ซึ่งเก็บค่าผ่านทางจากพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเช่นว่าทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายเจ็ดสายเก้านะฮะทุกวันนี้มีการเก็บเงินอยู่แล้วเรียกง่ายๆว่ากองทุนมอเตอร์เวย์เพียงแต่ว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานกองทุนอื่นนะฮะเราต้องการเปิดให้มันโปร่งใสว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้เอาไปจัดจ้างอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยทางถนนนะนี่คือเนื้อหาสาระหลักๆว่าทำไมร่างพรบฉบับนี้จึงสำคัญ เรามาดูสามตัวอย่างปัญหากันนะครับซึ่งสามตัวอย่างปัญหานี้เนี่ยผมได้แสดงในการอภิปรายงบรอบล่าสุดก็คืองบประมาณประจำปีหกเจ็ดนะครับก็มีการให้คลิปอภิปรายแล้วก็สไลด์ประกอบการอภิปรายไปนะครับอันนี้ไปย้อนดูได้อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ตอนแถลงข่าวเนี่ยผมจะยกมาสามตัวอย่างปัญหาให้เห็นด้วยกันว่าพรบนี้จะมีส่วนสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ปัญหาที่หนึ่งนะครับประเทศเราเป็นรัฐราชการรวมศูนย์มากคือส่วนกลางเนี่ยใหญ่มากอ้วนมากมีงบประมาณมหาศาลมากนะฮะจนดูแลถนนไม่ไหวจนต้องมีสองศูนย์นะครับก็คือมีทั้งกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทนะครับ กรมทางหลวงเนี่ยดูแลถนนเยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางจังหวัดที่เขาดูแลแบบดูแลไม่ไหวเนี่ยแทนที่จะผ่องถ่ายไปให้ท้องถิ่นนะครับเขาก็ไปแตกแขวงนะอย่างบางจังหวัดอย่างเช่นว่าเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชสุราษฎร์นี่มีสามแขวงต่อหนึ่งจังหวัดนะครับ จังหวัดรองลงมานะสีเข้มน้อยหน่อยก็มีสองแขวงนะฮะส่วนหลายๆจังหวัดก็เป็นหนึ่งแขวงนั่นคือรัฐราชการส่วนกลางส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเราก็ยังมีกรมทางหลวงชนบทอีกนะครับมีหนึ่งแขวงต่อหนึ่งจังหวัด คือส่วนกลางเนี่ยจริงๆคือดูแลถนนระหว่างเมืองมันควรจะมีแค่หนึ่งเดียวแต่เนี่ยส่วนกลางมันใหญ่จนแบบต้องมีสองกรมนะฮะและแต่ละกรมเนี่ยก็ไปแตกแขวงอีกต่างหาก แต่เราอย่าลืมนะครับว่าเรามีโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปทนะครับแล้วก็ระดับอบจเนี่ยก็พอดีกันเลยนะครับทับซ้อนกันเลยกับกรมทางหลวงชนบทเนี่ยคำถามก็คือทำไมเราไม่เอางบนะฮะแทนที่จะไปลงกับส่วนกลางกรมทางหลวงชนบทเนี่ย ไปลงกับท้องถิ่น แขวงงบประมาณถนนที่ดูแลสามารถไปลงกับท้องถิ่นได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันบางส่วนนะฮะถนนบางเส้นอาจจะย้ายกลับไปอยู่กับกรมทางหลวงนะฮะแต่อะไรคือกรมทางหลวงชนบทนะแล้วมันก็ทับซ้อนกันอย่างนี้แล้วต่างหน่วยงานก็อยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาดึงงบไปลงในพื้นที่ของตัวเองให้ได้มากนะครับแล้วก็ไปหากินกับโครงการไปตัดหัวคิวไปซ่อมแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานอะไรต่างๆนั้นตรงนี้ควรจะแก้ไขนะครับและถ้าเรากระจายอำนาจออกไปเนี่ยงบกรมทางหลวงชนบทนี่ประมาณปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับกรมทางหลวงนี่แสนสองหมื่นล้านนะฮะแต่อย่างไรก็ตามส่วนกลางมีความจำเป็นอยู่ครับแต่เหลือกรมเดียวพอนะฮะดูระหว่างเมืองแล้วให้ท้องถิ่นเลือกถนนในการพัฒนาเมืองขึ้นมาเส้นใดสำคัญกว่าเส้นใดตีกริดจะเป็นวงกลมเป็นเรเดียสอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับเพราะฉะนั้นร่างพรบถนนก็คือทางออกนะจะไปแก้ปัญหาโครงสร้างทับซ้อนที่ส่วนกลางใหญ่เทอะทะเกินไปเอาอำนาจเอางบประมาณไปลงกับท้องถิ่นได้อย่างน้อยปีละ ห้าหมื่น ล้าน ปัญหาที่สองนะครับมาดูตัวเลขงบประมาณกันนะฮะด้วยความที่งบประมาณส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ส่วนกลางส่วนกลางก็หาสร้างถนนไปเรื่อยครับ แต่ท้องถิ่นเนี่ย ไม่มีเงินพอแม้แต่จะซ่อมถนนที่มีอยู่ตารางนี้ชัดเจนนะครับในแนวตั้งก็คือกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะอันนี้คือความยาวถนนต่อสองช่องจราจรก็คือเอามา normalize นะครับถนนบางเส้นสองช่องถนนบางเส้นสี่ช่องถนนบางเส้นสิบช่องใช่ไหมถ้าเราเอามา normalize ต่อความยาวถนนสองช่องจราจรเนี่ยก็จะพบว่ากรมทางหลวงดูแลอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะฮะกรมทางหลวงชนบทดูแลอยู่ประมาณ ห้าหมื่น องค์กรปกครองท้องถิ่นดูแลอยู่ประมาณ หกแสน กิโลเมตรนะฮะแต่มาดูงบครับงบซ่อมถนนที่กรมทางหลวงได้รับนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทกรมทางหลวงชนบทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทท้องถิ่นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทงั้นถ้าเราเอางบซ่อมนะครับหารต่อความยาวถนนเนี่ยจะพบว่ากรมทางหลวงนะครับมีเงินไปซ่อมถนนซึ่งถ้าของมันเสียมันก็ต้องซ่อมก็ปรับปรุงนะฮะก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อถนนหนึ่งกิโลเมตรกรมทางหลวงชนบทอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทแต่ท้องถิ่นครับได้อยู่แค่ประมาณ หกหมื่น คือพูดง่ายๆคือท้องถิ่นเนี่ยได้งบในการดูแลถนนต่ำกว่าส่วนกลางถึงประมาณหกเท่า แล้วถ้าเรามาดูรายจ่ายลงทุนของทั้งกรมนะครับจะพบว่ากรมทางหลวงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านกรมทางหลวงชนบทอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอางบซ่อมหารด้วยรายจ่ายลงทุนก็จะพบว่ากรมทางหลวงเนี่ยมีเงินซ่อมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าเหลืออีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปในในการหาสร้างถนนใหม่หาทำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมีรูมให้เล่นเยอะนะครับกรมทางหลวงชนบทเนี่ย งบซ่อมต่อความยาวถนนที่ดูแลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับไปเล่นอย่างอื่นไปหาสร้างหาทำอย่างอื่นแต่ท้องถิ่นครับ เขาจะไปสร้างถนนยังไงครับในเมื่องบที่จะซ่อมถนนที่มีอยู่แล้วเนี่ยยังมีไม่เพียงพอเลยงั้นพรบถนนก็จะไปจัดแจงเรื่องแบบนี้ครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงของงบประมาณไปที่ท้องถิ่นมากขึ้นนะครับ ปัญหาที่สามนะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับว่าพอส่วนกลางเนี่ยหาสร้างถนนไปเรื่อยเนี่ยแล้วเขาเขาไม่ได้สร้างแบบถูกหลักวิชาการนะครับมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า road hierarchy หรือว่าการจัดลำดับชั้นของถนนนะฮะซึ่งคำว่า road hierarchy เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าถนนทุกสายในโลกนี้เนี่ยมันเป็นการ trade off ระหว่างสองสิ่ง สิ่งหนึ่งก็คือ mobility สามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะฮะอีกมุมหนึ่งก็คือ accessibility คือเข้าถึงได้ง่ายยอมให้มีทางเข้าออกเยอะๆเพราะฉะนั้นเวลาเป็นถนนเส้นใหญ่ๆเส้นหลักๆที่เราอยากจะวิ่งเร็วๆให้มันได้ปลอดภัยเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมี access สองข้างทางนะนี่คือหลักสากลที่ใช้ใช้กันนั้นทั่วโลกเขาก็จะแบ่งเป็นสี่คลาสหลักๆด้วยกันคือ freeway class นะครับอันนี้ตอบโจทย์ mobility แต่จะไม่ค่อยยอมให้มีทางเชื่อมสองข้างทางแล้วก็ไล่มาเป็น arterial collector local street local street นี่ก็คือยอมให้มี access สองข้างทางเยอะๆทางควัน พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆริมถนนเต็มไปหมดนะครับ นอกจากนั้นพอเป็นรัฐราชการรวมศูนย์นะครับประเทศเรายังประสบปัญหามือใครยาวสาวได้สาวเอา หรือพูดง่ายๆว่าถนนหวยล็อกนะฮะดึงงบไปซ่อมในพื้นที่ของตัวเองก่อน ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้พังจริงๆที่ที่พังจริงๆมีอีกตั้งเยอะ หรือว่าอยากสร้างถนนใหม่สร้างไปเชื่อมที่ดินของนายทุนก่อน เพื่อให้ที่ดินราคาขึ้นลักษณะอย่างนี้มันไม่ถูกไม่ควรแต่นั่นคือการโตแบบไทยๆในอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่พรรคก้าวไกลอยากเห็นสิ่งที่พรบฉบับนี้จะมาแก้ปัญหาคือเราอยากเห็นการโตแบบสากลการโตแบบรูปขวาการโตเชิงพื้นที่ไม่ใช่เชิงเส้นนะฮะมีการจัดลำดับชั้นนะฮะอย่างเช่นสายเนี้ยเป็นสายหลักก็จะเห็นได้ว่าสองข้างทางเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมาเกาะ และจะไม่ค่อยมีทางแยกนะครับ พอมีทางแยกไปนะฮะก็เหมือนเป็นแบบเส้นเลือดกิ่งก้านสาขาย่อยลงไปเนี่ยถึงจะยอมให้มี access เยอะๆนะฮะแล้วการที่เมืองมันโตเชิงพื้นที่แบบนี้เนี่ยโตแบบมี road hierarchy เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการเขาเรียกว่า urbanization การพัฒนาเมืองในเชิงพื้นที่ถ้าเมืองใดมีความหนาแน่นมากพอก็จะมีระบบขนส่งสาธารณะเข้าไปทำให้ประชาชนไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถ มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของโรงเรียนนะฮะการที่เราอยู่แบบภาพซ้ายเนี่ยแล้วเราหวังว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนจะดีเท่าเทียมกันหมดเด็กจะไปถึงโรงเรียนได้ในยี่สิบนาทีมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบรูปขวานะฮะโตเชิงพื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่า set covering problem เราสามารถออกแบบเมืองให้ทุกคนสามารถไปโรงเรียนได้ภายใน ยี่สิบ นาทีนะฮะเข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาลได้ภายใน ยี่สิบ นาที เกิดอะไรขึ้นตำรวจสามารถไปดูแลได้ภายใน ยี่สิบ นาที อย่างนี้เป็นต้นงั้นร่างพรบถนนนะครับจะไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ส่วนกลางหาสร้างถนนไปเรื่อยโดยไม่มีการจัดลำดับชั้นอันนำมาซึ่งสารพันปัญหาอย่างที่ไล่เลียงให้ฟังนะครับ คราวนี้เรามาดูเนื้อหาสาระที่อยู่ในร่างพรบถนนกันนะครับว่าพรบถนนเนี่ยมีสาระหลักๆนะฮะที่จะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันที่พรบเดิมนะอย่างที่บอกว่าพรบฉบับนี้จะไปยกเลิกเจ็ดพรบเดิมได้แก่พรบทางหลวงสองห้าสามห้านะครับแล้วก็มีการรีไวซ์เมื่อปีสองห้าสี่เก้า มีเรื่องของพรบทางหลวงสัมปทานปีสี่สองนะครับแล้วก็พรบกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนถนนและสะพานนะครับก็ตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็มีการรีไวซ์มา หลายครั้งจนครั้งสุดท้ายที่ปีสองห้าสี่แปดก็นานมาแล้วนะครับ จากพรบเดิมเนี่ยเอาแค่นิยามพื้นฐานนะครับท่านลองไปอ่านดูสิครับผมยกตัวอย่างในมาตราเก้านะฮะทางหลวงชนบทคือทางหลวงที่กรมทางหลวงชนบทเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างขยายบูรณะและบำรุงรักษาและได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงชนบท คือตอบแบบกำปั้นทุบดินมากครับ ทางหลวงชนบทก็คือถนนที่กรมทางหลวงชนบทดูแล คือมันแบ่งกันตามกฎหมายอย่างนี้ครับไม่ได้แบ่งตาม functional class ไม่ได้มีวิชาการอะไรเลย แบบนี้ครับมันเป็นปัญหาปัญหาตั้งแต่นิยามท่านลองไปอ่านดูนะครับพรบทางหลวงแล้วอ่านแล้วรู้เรื่องไหมรู้ว่าถนนแต่ละเส้นเนี่ยมันฟังก์ชันยังไงเพราะมันแบ่งกันตามหน่วยงานมันขาดหลักวิชาการในการกำหนดนิยามและลำดับชั้นของถนน หรือภาษาอังกฤษเรียกง่ายๆว่า road hierarchy นะครับ งั้นเราจึงร่างพรบใหม่ขึ้นมานะครับเอาเจ็ดพรบเดิมนั่นน่ะยกเลิกออกไปแล้วก็ร่างพรบใหม่ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างเป็นระบบ ผมยกตัวอย่างที่ ล้อกันมานะครับจากเมื่อกี้มาตรามาตราที่ที่แสดงให้ดูในเรื่องของพรบเก่าก็คือพรบในมาตราเก้าใช่ไหมฮะมาตราเก้าเนี่ยจะกลายเป็นมาตราสิบหกในร่างพรบใหม่เขียนไว้ว่าทางหลวงสายรองคือถนนที่จัดให้มีไว้เพื่อเป็นโครงข่ายรองสำหรับการเชื่อม การเดินทางจากทางหลวงสายหลักไปยังสถานที่ต่างๆหรือเชื่อมระหว่างภาคกับจังหวัดหรือระหว่างสถานที่สำคัญระดับจังหวัดโดยให้ใช้อัตราเร็วได้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงควบคุมให้มีการเข้าออกได้เฉพาะจุดที่กำหนดไว้ และให้กรมทางหลวงเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงบำรุงรักษาและลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงสายรอง คือหลักๆนะครับมันจะมีนิยามเข้ามาในการแบ่งแยกประเภทว่าถนนแต่ละชั้นใช้ความเร็วได้ไม่เกินเท่าไหร่ นะแล้วถ้าเกิดเป็นถนนแบบถนนดีๆใหญ่ๆก็ต้องควบคุมทางเข้าออกนะส่วนถนนสายรองสายเล็กเนี่ยถึงจะยอมให้มีทางเข้าออกได้มากนะครับ โดยหลักการและเหตุผลนะครับก็สืบเนื่องมาจากกฎหมายว่าด้วยทางหลวงและกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับทางหลวงเนี่ยได้ถูกตราไว้เป็นระยะเวลานาน ขาดการทบทวนและปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ขาดหลักวิชาการในการแบ่งลำดับชั้นของถนน ไม่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาเมืองดังที่ควรจะเป็นก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนในอัตราที่สูง มีความทับซ้อนระหว่างภารกิจของหลายหน่วยงาน เกิดการกระจุกตัวอำนาจและงบประมาณไว้ที่ส่วนกลางอย่างที่ผมได้เรียนตอนต้นนะครับ มีทั้งกรมทางหลวงทั้งกรมทางหลวงชนบทนะแต่ถนนในท้องถิ่นกลับไม่ได้รับการเหลียวแลเท่าที่ควรทั้งในแง่ของการก่อสร้างปรับปรุงและบำรุงรักษา จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างกัน แล้วก็ตราร่างพระราชบัญญัติถนนฉบับนี้ ต่อไปผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าในร่างพรบที่ผมและพรรคก้าวไกลเสนอเนี่ยมีประเด็นสำคัญใหญ่ๆอย่างไร ที่จะไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูในเรื่องของสามตัวอย่างปัญหานะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการนโยบายถนน ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของการกำหนดประเภทถนนใหม่ สามเป็นเรื่องของการจัดระบบกองทุนค่าผ่านทาง สี่เป็นเรื่องของการยุบเลิกกรมทางหลวงชนบท ห้าเป็นเรื่องของการให้มีคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์บนถนน และหกในเรื่องของการกำหนดอัตราความเร็ว ประเด็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายทางถนนเนี่ยจะถือว่าเป็นกลไกสำคัญนะครับในการสร้างความเปลี่ยนแปลง โดยมีองค์ประกอบก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องถนนนะครับควรจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานนะครับแล้วก็มีอธิบดีกรมทางหลวงซึ่งจะเหลือหน่วยงานส่วนกลางเพียงหน่วยงานเดียวนะครับที่ดูถนนระหว่างเมือง โดยคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีหน้าที่และอำนาจหลักๆได้แก่กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาโครงข่ายถนนทั่วประเทศ มีหน้าที่ในการวิเคราะห์และกำหนดทิศทางการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของงบประมาณระหว่างการสร้างถนนเพิ่มกับซ่อมถนนเดิมที่มีอยู่ และสัดส่วนของงบประมาณในการจัดสรรระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นตลอดจนข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตั้งงบประมาณในรอบปีถัดๆไป คือพูดง่ายๆดูว่างบประมาณปีนี้มีปัญหาอย่างไร และปีหน้าอะไรควรจะเพิ่มอะไรควรจะลด ในสัดส่วนอย่างไร นอกจากนั้นยังมีหน้าที่ในการพิจารณาและให้ความเห็นชอบมาตรฐานและลักษณะของถนน และงานทาง พิจารณาและให้ความเห็นชอบในเรื่องของอัตราความเร็วของยานพาหนะ เสนอการกำหนดอัตราค่าผ่านทาง ค่าผ่านทางร่วม และค่าบริการ คำว่าค่าผ่านทางร่วมนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่จะบัญญัติไว้ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ อันนี้อยากให้พี่น้องนึกถึงปัญหารถไฟฟ้าครับ ทุกวันนี้เรามีรถไฟฟ้าเอาผู้ประกอบการเป็นตัวตั้งใช่ไหมฮะ มองเป็นสายๆ พอจะเชื่อมแต่ละสายเนี่ยก็ต้องมีค่าแรกเข้าใหม่ ทางถนนก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างใครขึ้นทางด่วนขั้นที่สองมาต่อทางด่วนพระรามเก้า แล้วก็ไปต่อฉลองรัชอย่างเงี้ยเสียสามต่อ นั้นค่าผ่านทางร่วมก็เหมือนค่าโดยสารร่วมในเรื่องของขนส่งสาธารณะครับ คือต้องคิดร่วมกัน หรือศัพท์เทคนิคเรียกว่าเป็น distance based tolling นะครับ มีการกำหนดมาตรการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะฮะ คณะรัฐมนตรีจะได้สั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขได้นะครับ แล้วก็มีการจัดทำแผนนะครับ แล้วก็เสนอแผนในการยุบเลิกกรมทางหลวงชนบทต่อคณะรัฐมนตรี ประเด็นที่สองนะครับที่ร่างพรบนี้มีส่วนสำคัญก็คือเราจะเปลี่ยนนิยามการกำหนดประเภทถนนใหม่ให้เป็นไปตาม function class นะครับ โดยเรามาดูกันจากทางหลวงตามกฎหมายเดิมนะครับ คือมันแบ่งตามหน่วยงานไม่ได้มีนิยามที่ชัดเจนนะครับ ของเดิมเนี่ยแบ่งเป็นห้าประเภทนะฮะ มีคำว่าทางหลวงพิเศษ แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับ เรามีทางพิเศษอยู่ด้วย คือเรามีทั้งทางหลวงพิเศษ ทั้งทางพิเศษ มันคือสิ่งเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าคนละหน่วยงานดูนะฮะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขาดูทางพิเศษ แต่เขาก็ทำทั่วประเทศไทยได้นะครับ มันชื่อการทางพิเศษแห่งประเทศไทย แต่เราก็มีถนนของกรมทางที่เรียกว่าทางหลวงนะฮะ แล้วก็เติมให้เป็นทางหลวงพิเศษเพื่อเก็บตังค์ อันนี้ครับมันมันมันทับซ้อนกันอยู่นะฮะ มันนิยามต่างๆมันมันไม่ดีไม่ชัดเจน แล้วเราก็มีทางหลวงแผ่นดิน อันนี้พอรับได้นะครับ เรายังไงก็ต้องมีทางหลวงในการเชื่อมระหว่างเมืองใช่ไหมฮะ มีหน่วยงานที่ดูแล แต่ทางหลวงชนบทคืออะไรครับ วันหนึ่งเป็นชนบท อีกวันหนึ่งก็เป็นเมืองนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างถนนราชพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ สะพานภูมิพลใหญ่โตเนี่ย ทำไมกรมทางหลวงชนบทดูแล ไม่ใช่กรมทางหลวงนะฮะ ก็มีความทับซ้อนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนิยามครับ อย่างที่บอกว่ามันแบ่งกันตามกฎหมายว่าเส้นนี้มันเป็นของกรมทางหลวงชนบท กรมทางหลวงชนบทก็ดูแล ทั้งๆที่สภาพมันอาจจะเปลี่ยนอะไรไปหมดแล้วนะฮะ จริงๆทางที่ถูกก็คือเอาไปให้ท้องถิ่นดูแลนะครับ แล้วก็โครงการใหญ่ๆ โครงการระหว่างเมืองเนี่ยให้ส่วนกลางดูแล แล้วเราก็มีทางหลวงท้องถิ่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการแบ่งชัดนะครับ ว่าอันไหนเป็นสายหลักสายรองก็กองกันอยู่เยอะแยะไปหมดมั่วๆไปหมด